ค่ะพี่น้องพอกันอีกแล้วนะคะกับช่องสุดใจพากินพาเลาะค่ะพี่น้อง วันนี้ก็มา สร้างเถียงนาน้อยคือเก่าค่ะพี่น้องยังบ่ได้แล้ว มื้อนั้นยกโครงมูลค่ามื้อนี้มา ปูพื้นค่ะพี่น้อง กำลังทำการปู นาถงมาอยู่นาถง นาทงที่มีแม่น้ำสงครามล้อมรอบพี่น้อง พาซบแม่น้ำสงครามก่อนค่ะ ค่ะแม่น้ำสงคราม พูนผลยาวไปเลยค่ะพี่น้องลงไปทางพ้นก็ไปทาง บ้านโนดบ้านเพีย มาทางนี้ก็ไปทางพูน บ้านทะกอนดอดปอค่ะพี่น้องทางนี้ นี่คือแต่ฝั่งทางนั้นคือจังหวัดบึงกาฬเลยพี่น้อง ฝั่งนะจังหวัดบึงกาฬ ฝั่งทางสุดใจอยู่นี่คือ สกลค่ะ สกลนคร ทางนั้นบึงกาฬเด้อค่ะพี่น้อง แม่น้ำสงครามล้อมรอบ ล้อมรอบนาค่ะนาทุ่ง ที่ให้แมคโครมามางยูคาค่ะพี่น้อง เสียดนาบัดนี้ พอได้เข้านะพี่น้องยูคาแล้วมีแต่ไฟไหม้เลยบ่ได้บ่ได้ฮอดขาย ก็เลยเปลี่ยนใหม่ค่ะพี่น้องบัดนี้ ปูแปดพื้นเถียงนาน้อยค่ะพี่น้องเตรียม เตรียมลงนา แล้วพี่น้องถงทางถงนา ต่ออยู่ค่ะก็พละเผาละจูดเลยพี่น้องเนี่ยให้มันแห้งคักๆก่อนถึงสิจูด อยู่ใกล้ๆกันอยู่เด้พี่น้องเอ้ยคนละจังหวัด ฟ้าสงครามคนละจังหวัด จังหวัดบึงกาฬ ทางสใจอยู่จังหวัดสกล เพิ่นก็มี มีเพื่อนอยู่เด้อพี่น้อง หั้นเด้ งอยฝั่งสงครามอยู่ฝั่งนั้น ก็ขอขอบคุณพี่น้องเด้อค่ะ ที่เข้ารับชม รับฟังคลิปให้เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้คลิปต่อไปนะคะพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อค่ะพี่น้อง ก่อนจากไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สุดใจพากินพาเลาะในเด้อค่ะ ช่องน้อยๆเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้คลิปต่อไปเนาะพี่น้อง คลิปนี้ลาไปก่อน คลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ